อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังของเราพามาชมสวนป่าเหมือนเดิมพี่น้อง ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเตาเผาถ่าน จากถัง 200 ลิตรพี่น้อง ใกล้จะสำเร็จแล้ว อีกพรุ่งนี้ปะรืนก็คงจะได้ทดลองเผาถ่านกันแล้ว นี่ สวนป่าก็ได้ 4 ปีกว่าแล้วพี่น้อง นี่ มีกิ่ง มีให้เราได้ทำฟืนเผาถ่านได้แล้วพี่น้อง การลงทุนที่คุ้มค่าพี่น้อง ปลูกป่า สำหรับผมนะ สำหรับคนความคิด <coughs> สมองน้อยๆ เนี่ย อย่างผมเนี่ย แล้วก็กำลังน้อยๆ เนี่ย ที่จะทำได้คือ นี่ ปลูกป่าพี่น้อง นี่ 4 ปีพี่น้อง ประดู่ 4 ปีนะ 4 ปีดูดิ ต้นแค่นี้ มันก็เป็นบางต้นพี่น้อง เป็นบางต้น บางต้นก็โต บางต้นก็ไม่โต แต่ส่วนใหญ่โต 70% ฮะ อีก 30% ก็อาจจะไม่ค่อยโต แต่ไม่ตายพี่น้อง 4 ปีกว่า ก็เตรียมการเริ่มดำเนินมีอาชีพเผาถ่านแล้วพี่น้อง ฮะ กำลังจะมีอาชีพเผาถ่าน ถ่านนี่คือพลังงานพี่น้อง เหมือนน้ำมันเลย ตอนนี้น้ำมันก็กำลังจะขึ้นราคาพี่น้อง น้ำมันนี่เป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มีน้ำมันเองไง ฮะ ประเทศที่เขาทำน้ำมันเขาส่งออกไม่ได้ เขาเกิดปัญหารบราฆ่าฟันกัน ก็ทำให้ราคาแพงพี่น้อง นี่สำหรับคนปลูกป่าก็ไม่ต้องกลัว ถ้าน้ำมันแพง เราใช้ถ่าน ไม่ใช้แทนกันได้ไงพี่น้อง ผมเคยดูคลิปลุงวัย 83 ปี ใช้ถ่าน ถ่านโดยการเผาแบบอบนะ เขาเรียกอะไร ไบโอชา คาร์บอนน่ะ นั่นแหละ เอามาเติมรถพี่น้อง เวฟ แกใช้เวฟ 110 มีซาเล้ง แกทำห้องจุดระเบิดขึ้นมา แล้วก็ใช้ถ่านเติม จากเคยเติมน้ำมัน 100 บาท ก็ใช้ถ่าน 2 โลพี่น้อง เพื่อ <laughs> ขี่รถไปจังหวัดอะไรไม่รู้ มีประโยชน์มากๆ พี่น้อง ปลูกป่าเป็นพลังงานอะไรด้วย ที่อยู่อาศัยเนี่ย ปัจจัยสี่แล้วมีครบอยู่ในป่า อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ก็มีอยู่ในป่า พร้อมเลย แค่เราก็มาศึกษาเพิ่มเติมว่าอะไรเป็นอะไรพี่น้อง <laughs> นะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนปลูกป่าพี่น้อง วันเวลาผ่านไปเนี่ย 4 ปี ผมคิดจะปลูกป่ามาเป็น 10 ปีแล้วพี่น้อง แต่ว่าสถานการณ์เอื้ออำนวยเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ฮะ ผมเคยจะปลูกมาตั้งแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ไม่มีพื้นที่พี่น้อง แต่ก็ปลูกได้ไม่กี่ต้น ต้นไม้อายุ 9 ปี ฮะ โตยังไม่ต้องทำอะไรเลย วันเวลาผ่านไป เฮ้ย มีกิ่งให้เราใช้เผาถ่าน มีใบไม้ให้เราใช้ทำปุ๋ยพี่น้อง มีแต่ของมีค่าทั้งนั้นเลย ของดีมีค่าอยู่ที่ว่าคนที่รู้จักใช้พี่น้อง อยู่ที่คนจะรู้จักใช้ ฮะ ของที่มีประโยชน์ ถ้าเราใช้ไม่เป็นก็คือ มันก็ไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าคนที่เขาใช้เป็นเขาจะมองเห็นประโยชน์อย่างมหาศาลเลยพี่น้อง ของบางอย่าง นี่ ต้นสัก 4 ปีพี่น้อง มีเตาเผาถ่านก็จะได้แต่งกิ่งได้อย่างสบายใจ แต่ว่าถ้าเราไม่เผาถ่านกิ่งมันร่วงลงมานะพี่น้อง ถ้ากิ่งมันร่วงลงมา มันก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ ให้จอมปลวกกัดกิน แมลงต่างๆ กัดกิน แล้วก็ป่นกลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์กัดกิน แล้วก็ย่อยจุลินทรีย์ขี้ออกมากลายเป็นฮิวมัสพี่น้อง คืออาหารของพืช ประโยชน์ของป่า พูดไม่จบพี่น้อง พูดเท่าไหร่ก็ไม่จบ นี่ อันนี้ผมก็มาแซมไว้ <coughs> ปีที่แล้ว ต้นสักปีที่แล้วพี่น้อง อันนี้ต้นสักปีแล้วนี่ อันนี้ประมาณเมตร 50 พี่น้อง สูงประมาณเมตร 50 เพราะว่าซื้อมาต้น 10 บาท เพราะว่าไม่ได้ให้น้ำไง ถ้าให้น้ำนะพี่น้อง ต้นสัก 1 ปีเนี่ย ลำต้นเนี่ยเท่าแขนเนี่ย เท่ากำปั้นเนี่ยได้โคนต้นนะ ลำต้นเท่ากำปั้น ถ้าให้น้ำนะ ถ้าให้น้ำนะพี่น้อง ถ้าดูแลให้น้ำ จัดการมันนะ แต่ว่าถ้าไม่ให้น้ำก็ มันก็ไม่ตายพี่น้อง สักนี่ตายยาก ถึงมันจะตายไปนะ ถึงแกนจะตายไปนะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะแทงหน่อมาใหม่ แทงกิ่งมาใหม่ที่โคนเลย ฮะ ไม้ป่าหลายๆ อย่างเนี่ย เวลามันถึงหน้าแล้งอะ ต้นมันแห้งไปนะ ไอ้ต้นเล็กๆ นะ ต้นแห้งไปก็ เดี๋ยวมันยังไม่ตาย มันยังมีใหม่ แทงมาใหม่ได้ ถ้าได้ฝนได้อะไรมาช่วยสักนิดนึง นี่ต้นหลังพี่น้อง ต้นหลังนี่ โอ้โห นี่ ต้นนี้มันจะไม่โตอ่ะ เพราะว่ามันโดนไอ้กระเถ้าคลุมเนี่ย จนผมไม่เห็น ผมเพิ่งมาเห็นปีนี้พี่น้อง แต่ก็จัดการแล้ว ให้มันลงเนี่ยเดี๋ยวมันก็โต ให้มันได้แสง องค์ประกอบตอนแรกอะ น้ำ แสงแดดพี่น้อง ก็โต อันนี้ 3 ปีพี่น้อง นี่ แถวนี้ 3 ปี ประดู่ อายุ 3 ปีก็ 3 ปีกับ 4 ปีนี่ ถ้าเทียบกับต้นที่โตๆ เนี่ยคือว่า อ๋อ ใหญ่กว่ากันเยอะเลย ทวีคูณมากเลยพี่น้อง นี่ 3 ปีพี่น้อง ประดู่ 3 ปีนี่ กำไม่มิด ตรงโคนนี่ ประดู่ทน พี่น้อง ทนต่อสภาพอากาศได้ดีมากๆ เลย เท่าที่ผมสังเกตมานะ โตเร็ว เพราะว่าผมเคยปลูกที่วัดตอนบวชพี่น้อง 17 ปี โอบ เกือบโอบแหละ ขาดอีกประมาณ 17 ปีนี่เส้นรอบวงเมตร 70 อะ เกือบเมตร 70 อะ 17 ปี เส้นรอบวง แต่ว่าสะเดา 17 ปี โตแพ้ประดู่พี่น้อง ที่ผมสังเกตดูนะ ที่ผมปลูก เพราะว่ามันแฉะ พื้นที่มันแฉะพี่น้อง ฮะ ประดู่อดทนมากพี่น้อง ดูเจ้าต้นนี้ เจ้าต้นนี้ก็ 3 ปีพี่น้องดู 3 ปีนี่คือว่ามันจะตายแล้วนะ เอ้ย มันไม่จะตาย มันโดนเจาะ นี่พี่น้อง มันตัวอะไรไม่รู้อะ เจาะตรงดินเนี่ยเป็นรูไปเลย ดินข้างต้นนั่นนะ เป็นรูลงไปถึงรากถึงลึกๆ เลยอะ มันก็เลยล้มพี่น้อง ตัวอะไรไม่รู้เจาะ มันก็เลยล้ม นี่ต้นแม่มันเนี่ยล้มนะพี่น้อง ดูดิ 3 ปีล้ม นี่ก็จะขึ้นมาเป็นกอเลย ผมก็ปล่อยเลย นี่ต้นหลักมีนี่ ส่วนเจ้าต้นพวกนี้ผมก็ปล่อยให้มันเป็นซีซั่น ต่อไปก็อาจจะตัดเผาถ่านได้อีก นี่ดู ไม่ตายพี่น้อง นึกว่าจะตาย 4 ปี เอ้ย อันนี้ 3 ปี แถวนี้ 3 ปี ประดู่ 3 ปี 3 ปีพี่น้อง กิ่งก็ไม่ได้แต่งนะ ไม่ได้แต่งนั้นเนี่ยก็ดูพยายาม มันก็ยังตรงอยู่พี่น้อง มันก็ยังแตกง่ามแตกอะไรไป แต่ว่ามันก็ยังมีกิ่งตรงอยู่ นี่ ทั้งงามมักจัดมันก็โอนนะพี่น้อง หนักปลายกิ่ง <laughs> แต่มันมีวิธีจัดการของมันเอง ต้นไม้มีการเอาตัวรอดของมันเอง นี่ 3 ปีพี่น้อง 3 ปีตรงนี้ไม่ค่อยได้น้ำไง ไม่ได้ให้น้ำ ไอ้นี่ก็ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าได้น้ำดีๆ เนี่ยพี่น้อง โอ้โห ใหญ่ ใหญ่กว่านี้พี่น้อง ส่วนนี้ชิงชัน ชิงชัน 3 ปี นี่ 3 ปีพี่น้อง ดูดิ เล็กกว่าประดู่นะ ชิงชันเล็กกว่าประดู่ ก็พยายามชอบแตกกิ่งไงพี่น้อง ชิงชันเนี่ย แตกกิ่งมานี้ผมไม่ตัดนะ ผมแบะออกมานี้นิดนึง แล้วก็นี่ กิ่งมันก็จะ เราก็อ่านเกมพี่น้อง ถ้าแต่งกิ่งขึ้นมา ตรงขึ้นมา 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 นี่ กิ่งนี้ตรงพี่น้อง ต้องเอากิ่งนี้ไว้ แล้วขึ้นมาอีกกิ่งนี้ตรง นี่ กิ่งนี้ตรง ต้องเอากิ่งนี้ไว้ สำหรับผมนะพี่น้อง ไม่มีผิดไม่มีถูก นี่ ถ้าจะตัด ตัดอันนี้ออก ถึงอันนี้จะโตกว่าจริง แต่มันคดไง นี่ อันนี้มันแนวตรง มันจะพยุงให้อันเนี้ย ให้อันกลางเนี่ยขึ้นเป็นยอดตรง อันอื่นก็จะแตกมาเพื่อที่ว่าจะส่งตัวพี่น้อง ชิงชัน 3 ปีโตช้ากว่าประดู่ 3 ปี นี่ เดี๋ยวครับ มันก็ต้องดูระยะยาวว่ามันจะไปโตปีที่ 7 ที่ 8 อะไรงี้เปล่า นี่ก็อีกต้นหนึ่ง โอ้โห แตกกิ่งแบบยากมากๆ เลยอันนี้พี่น้องดูดิ นี่ นี่ แตกสามเบียดกันด้วยเนี่ย จะเอาอันกลางออกก็ โอ้โห ลำบาก จะเอาอันริมออกก็ใหญ่เกิน ปล่อยมันตามธรรมชาติเลยแล้วกัน พี่น้อง ไม่ยุ่งเลย ฮะ <laughs> จะยุ่งก็ต่อเมื่อมาตัดเอาไปเผาถ่านพี่น้อง ชิงชัน 3 ปี ชิงชันตอนมันแตกใบอ่อนมันจะสวยมากเลยพี่น้อง สีมันออกม่วงๆ เลย ถ้าเกิดใครอยากปลูกป่ากำลังคิดจะปลูกป่านะ ผมว่าปลูกถี่ดีมากพี่น้อง ปลูกถี่จะดีกว่า ในช่วงแรกมันจะได้มีต้นไม้ให้เราเลือกเยอะไง ต้นไม้เราจะได้มีต้นไม้ไว้เลือกเยอะ ถ้าปลูกห่างเนี่ย มันผิดพลาดขึ้นมาเราก็จะเสียดายพี่น้อง แต่ถ้าปลูกถี่เนี่ย พอ 2 คูณ 2 เมตรนะ สัก 3 ปีเราค่อยขัด เราค่อยตัดสร้างพี่น้อง 3 ปี สัก 3 ปี แต่ก็แล้วแต่ไม้บางชนิดด้วย บางทีก็ 4 5 อย่างต้นสักเนี่ย 2 คูณ 4 เมตรนะ ของผมนะ 2 คูณ 4 เมตรนี่ยัง 4 ปีนี่ยังอยู่กันได้อยู่ ฮะ ยังอยู่กันได้อีกเป็นปี 2 ปีอะ คือยังไม่เบียดกัน ที่ผมดูว่ามันอยู่ได้ไม่ได้ คือใบมันจะไปเบียดกันมากเนี่ย ไปโกงกันมาก ไปข่มกันมากอะ สักมันต้นตรงไง แต่ถ้าพวกประดู่พวกอะไรก็โตช้าอีกก็ใช้เวลาได้นานอีก นี่ดูชิงชันปีที่แล้วพี่น้องปลูกไว้ปีที่แล้วนี่ เกือบไม่รอดนะ เกือบไม่รอดนะ แต่รอดนะ นี่ ไอ้กิ่งกลางนี่หักหมด แต่นี่ก็ยังแตกมาใหม่ ชิงชันพี่น้องปีนึงแล้ว นี่ก็ประดู่ ปีหนึ่ง อันนี้ก็ปีหนึ่งพี่น้อง <laughs> เป็นไปได้ไงอ่ะมันอยู่ความเหมาะสมไม่เหมาะสม ชิงชันบางทีมันอยู่ในแอ่งลุ่มแฉะ นี่ประดู่ 1 ปีพี่น้องสูง 1.70 เมตรเลย นี่ก็แตกมานี้พี่น้องมาดูเลย ดูกันทั้งนี้อีกิ่งเนี่ยจะเป็นกิ่งตรงพี่น้องกิ่งเหล็กเนี่ยกิ่งเหล็กเนี่ยเป็นกิ่งตรงไอ้กิ่งเนี่ยเป็นกิ่งทรงตัว ถ้าเราตัดอันนี้ออกมันจะคดเลยพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยดู สถานการณ์ <laughs> มันไปก่อนนะ เพิ่งจะปีเดียวนี่ ประดู่นี่ถ้า มันอยู่ในที่ที่เหมาะสมของมันนะปีเดียวมันก็โตเป็น2 เมตรได้ แต่ถ้ามันอยู่ที่ไม่เหมาะสมมันก็ช้าหน่อย แต่ถ้ามันตั้งลำได้แล้ว มันโตแน่นอนประดู่ นี่ก็ชิงชันพี่น้อง กระเท่าก็จะมาเล่นงานมันอยู่ตลอดเลย ชิงชันปีที่แล้วจะไม่รอดเลยนี่ก็อยู่ในแอ่ง ปีที่แล้วแรงมากพี่น้อง ปีที่แล้วแรงสุดๆเลยใครปลูกต้นไม้ ก็โอ้โหเหมือนแบบว่าหลุนน่าดูเลย มันจะไม่รอดออก นี่ก็ประดู่ เฮ้ย ประดู่ ก็มันจะแซมประดู่พยุงชิงชันพี่น้องที่ผมเพิ่มเติมเนี่ย ส่วนใหญ่ไม้หลักๆนะประดู่ชิงชันพยุง สักนี่ก็คือไม้ความว่างเหมือนกัน แต่ว่า ผมจะตัดก่อนสักนะ เพราะมันใช้ได้ก่อนไง พวก ประดู่พยุงชิงชันนี้ คือพยุงเนี้ยเป็นไม้หลักของผมที่ผมจะเก็บไว้เป็น มรดกตกทอด <laughs> เอาไว้น้องมรดกเป็นต้นไม้เป็นต้นพยุง แต่พวกประดู่พวกชิงชันพวกสิ่งต่างๆเนี่ยก็ ให้เป็นอาชีพ เป็นอาชีพของเราตอนเราที่ ยังเผาถ่านอะไรต่ออะไรกวาดใบไม้ไว้ ทำตัวมงตัวไม้อะไรได้ แต่พยุงเนี่ยผมจะ ให้เป็นมรดกตกทอด เพราะว่าต้นไม้ ต้นพยุงเนี่ยถ้าเกิน20 ปีไปแล้วนะ ถ้าตัดสร้างดีๆมันจะโตทวีคูณเลยพี่น้องต้นไม้ที่อายุเยอะๆมันโตทวีคูณพี่น้อง แบบว่า ปีนี้ต้นเท่านี้ ปีหน้าเนี่ยขยับเข้าไปมโหฬารเลย มันจะไว โตไวพี่น้อง ถ้ามันได้ใหญ่แล้วนะ เพราะว่าใบมันเยอะ กิ่งมันเยอะ โปร่งแสงเยอะพี่น้อง มันโตไว นี่พยุง ปีเดียวพี่น้องดูดิ มันอยู่ในที่ที่เหมาะสม นี่น่าจะเป็นโดนเชื้อราใบจุดพี่น้อง ใบจุดๆ เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาพี่น้อง ไม้ป่ามีโรคมีอะไรเนี่ย ไม่ได้ปัญหามาก เพราะว่ามันอดทนพี่น้อง มันมีการต่อสู้ของมันด้วยสัญชาตญาณของมัน ต้นไม้มันไม่ได้รอรับเวรกรรมอย่างเดียวนะ มันต่อสู้นะพี่น้อง มันมีชีวิตที่ดิ้นรนเหมือนกันกับสัตว์อื่นๆ เหมือนสัตว์เลย จะแย่งเพื่อเอาชีวิตรอด แล้วก็เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ เพื่อเอาชีวิตรอดที่จะขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปพี่น้อง พยุงปีเดียวพี่น้อง ปีนี้ถ้าออกตัวได้เท่านี้นะ ปีหน้านะ โอ้โห สวย โตดีกว่าชิงชันนะพี่น้อง พยุง <laughs> ดูลักษณะพยุงอะ คือจะโตได้ง่ายกว่าชิงชันที่บ้านผมอะ ส่วนเจ้าต้นสักริมเนี่ย 2 ปีแล้วนะพี่น้อง <coughs> 2 ปีเพิ่งจะเมตร 70 แล้ว เมตร 80 2 ปี ส่วนเจ้าต้นนู้นปีเดียวพี่น้อง นี่ ปีเดียว <laughs> มันก็โตเท่า 2 ปีได้เลยนะ อยู่ที่ความเหมาะสมของความชื้นในดินอะไรต่ออะไรด้วยพี่น้อง นี่ต้นสักโตง่าย ก็มาแซมไว้เพื่อที่ว่าบังคับให้ต้นอื่นมันแข็งจะได้ตรงๆ กันขึ้นไปไง ต้นสักมันตรง เป็นไม้ที่ตรงโดยธรรมชาติ ถ้ามันไปอยู่คู่กับต้นอื่น ต้นอื่นก็ต้องดิ้นรนตรงเหมือนกัน ผมคิดอย่างนั้นนะพี่น้อง นี่ 1 ปี 1 ปี แบบไม่ได้ลงอะไรเลย ไม่ได้มาลงแรงลงอะไรเลย มาเหยียบๆ หญ้าหน้าฝนนิดๆ หน่อยๆ นี่ประดู่ 1 ปีเหมือนกันพี่น้องดูดิ ต้นนี้งามดี 1 ปี ส่วนมะค่าโมง 1 ปีพี่น้อง ไม่กระดิกเลย 1 ปี มะค่าโมง แล้วก็มะค่าโมงนี้ต้นนี้ นี่ก็ 1 ปี โตช้าพี่น้อง มะค่าโมงนะ ถ้าความคิดผมเนี่ย ผมว่ามันโตช้ากว่าพยุงอีกเยอะเลย ชิงชันโตช้ากว่าชิงชันเนี่ย ในช่วงแรกๆ นะ แต่ช่วงหลังเนี่ยไม่รู้เป็นไง แต่ 9 ปี ต้นที่ 9 ปี ข้ามโมง 9 ปีกับพะยูง เอ้ย กับประดู่ 9 ปีก็ ประดู่ยังชนะอยู่พี่น้อง นี่พะยูงปีนึง อันนี้ปีนึง <laughs> เล็กกว่าต้นเมื่อกี้นะ มันคงไม่เหมาะสมอะไรสักอย่าง แต่เดี๋ยวถ้ามันออกตัวได้ ให้มัน นี่มันก็ออกตัวได้แล้ว ผ่านมาหน้าแล้งมาได้ 1 ปีนี่คือว่าไม่ธรรมดาแล้ว มีภูมิคุ้มกันแล้ว มีวิชาแล้ว หน้านี้เดินลุยๆ มาแตนเยอะน่าดูเลยนะพี่น้อง ต้องระวังหน้าฝนน่ะ หญ้าเยอะๆ เนี่ย แตนมันชอบอยู่ ผมก็วิ่งประจำพี่น้อง ตั้งแต่ปลูกป่านี้โดนแตนต่อยมากมาย <laughs> ถ้าทำอย่างอื่นนะ ไม่เคยโดนแตนต่อยมากเท่ากับการปลูกป่าเลย เพราะว่าเราชอบเดินในที่รกๆ ไง <laughs> นี่ชิงชันปีนึง ต้นนี้ก็ค่อนข้างโตดี นี่พี่น้อง มันแตกง่ามนี่เลยนะ แตกง่ามนี่เลย ปัญหาเลยเนี่ย เราก็จะเอาง่ามนี้ไว้ พี่น้อง อันเล็กเนี่ย เอาเล็กนี่ไว้ นิ้วโป้ง อันอื่นแบะออกไปเลย เนี่ย ไม่รู้ เดี๋ยวมันเลือกของมันเอง <laughs> เราไม่บังคับมันอยู่แล้ว พี่น้อง ขอให้มันไม่ตาย นี่ชิงชัน อันนี้ 2 ปี ชิงชัน เฮ้ย เออ 2 ปีเท่านี้ พี่น้องดูดิ โต โตกว่าอีบางต้นตรงนู้น นี่ชิงชัน 2 ปีก็ โอ้โห ไม่เท่าประดู่พี่น้อง ระยะแรก ประดู่ ประดู่สวยงาม ประดู่นี่ประทับใจมากๆ พี่น้อง นี่ราชินีพี่น้อง ยางนา นี่คือปั๊มน้ำมันของผมในอนาคตพี่น้องนี่ ยางนา 4 ปีแล้วพี่น้อง โตช้านะ ปีเนี้ยเพิ่งจะโต เริ่มโตเนี่ยพี่น้อง 3 ปีมาไม่กระดิกเลย เนี่ยปีที่ 4 เนี่ย เออ ปีที่ 4 เนี่ยค่อยมีความหวังหน่อยพี่น้อง นี่ ใบเพิ่งจะเขียว ใบเพิ่งจะเขียวปีที่ 4 เนี่ยพี่น้อง บ้านผมเนี่ยยางนา ดูดิ นี่ต้นโตสุดนะ ไม่ถึง 3 เมตรเลย 4 ปีนะพี่น้อง แต่ก่อนใบมันจะเหลืองเหลืองๆ นะ ปีเนี้ยใบเขียว นี่ ดูต้น 4 ปีเหมือนกันต้นนี้ พี่น้อง ยางนาต้นนี้ก็ 4 ปี เนี่ย ใบจะออกเหลืองๆ นะ ส่วนใหญ่เนี่ย ใบจะไม่เขียวเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมันแตกยอดแล้วก็ออกใบเขียวเดี๋ยวมันจะโตเร็วพี่น้อง ต้นเมื่อกี้มันแตกยอดออกใบเขียวมันก็โตเร็วกว่าเขาเลย อันนี้ก็เริ่มอะ ยอดเริ่มแตก ยางนา สามารถเติมรถได้เลย น้ำมันยางนาเนี่ย ทหารญี่ปุ่นก็มาเอาน้ำมันที่สงครามโลกครั้งที่สองอะ มาเอาน้ำมันยางนาจากประเทศไทยเติมรถถังพี่น้อง เครื่องจักรหนัก <laughs> ใช้น้ำมันยางนา อันนี้ต้นพยอม 4 ปีพี่น้อง ดูดิ 4 ปีก็โตเร็วกว่ายางนาหน่อย แต่ก็ยังแพ้ประดู่ พยุง แพ้กว่า ยังแพ้พี่น้อง นี่ดูประดู่ดิ อยู่คู่ๆ กัน ประดู่กับพยอม แต่พยอมหอมไกลพี่น้อง เนื้อไม้ทนทานแข็งแกร่ง เข้าคนโบราณเนี่ยนะ เขาทำบันไดพี่น้อง ใครขึ้นมาก็ยอม ต้องยอมนะ <laughs> พยอม ไม้มงคลพี่น้อง แถวปลูกไปแถวยาวคู่กับยางนาพี่น้อง คู่กับยางนา แล้วก็ลัง สามแถว 2 เมตรนะ 2 คูณ 4 เมตรนะ ระยะห่างของตัวมันเองนี่ 4 เมตร นี่แถวแนว 4 เมตร พยุง ยางนา พยอมนะ แต่แถวข้างๆ กันกับมันก็ 2 เมตร ต้นนี้ตายพี่น้อง ยางนา ตรงปกติจะมีต้นนี้ ข้างต้นลังนี่อีกต้นหนึ่ง ยางนา แต่ตายไปแล้ว ไม่เป็นไร ตายบ้าง ตายก็ไม่เป็นไรแล้ว เพราะว่าเราปลูกถี่ไง ปลูกถี่นี่ก็จะดีหน่อย มีให้เลือกพี่น้องนี่ นี่ดู 2 เมตรนะ ระยะ 2 เมตร สาทร ระยะ 2 เมตรพี่น้อง ที่มันห่างกันเองนะ 4 ปีผ่านไป ไวเหมือนโกหกพี่น้อง ไม่ดูดิ ปลูกป่านี่มันแบบชุ่มชื้นหัวใจตลอดพี่น้อง เราเดินเข้ามาเนี่ยเรามีความหวังแหละ เหมือนเป็นแบบว่า เรามีหวังเราว่าเราจะหลุดพ้นจากความยากจนไง ความหวังของผมที่ผมปลูกป่า ผมเข้ามา ผมเห็นว่าผมมีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้นความยากจนอดอยาก ต่อไปในอนาคต แต่ถ้าไม่ปลูกป่านะ ทำอย่างอื่นนะพี่น้อง ไม่รู้จะหลีกหนีความยากจนอดอยากได้เปล่า เพราะว่าทำปีทุกปีอะ ตลอดอะพี่น้อง ทำอ้อย ทำมัน ทำข้าว ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จได้ทุกครั้งหรือเปล่า หรือว่าจะเจ๊งเป็นบางปีก็แย่ สุดท้ายแล้วก็ 20 ปีผ่านไปก็จะ โอ้โห เสียเวลา ถ้าเกิดคนฝีมือไม่ถึงนะ อย่างผมเนี่ย นี่พยุง 4 ปี พี่น้องดูดิ โอ้ย ดึงไม่ออก นี่ 4 ปี 4 ปีนี่เกือบ 2 คืบเลยนะพี่น้อง โคนเนี่ย 2 คืบ โคนเนี่ย 2 คืบ โคนเนี่ยก็ 2 คืบก็ 18 นิ้ว ฮะ 18 นิ้ว เส้นรอบวง พยุง ต้นที่โตๆ หน่อยนะ ก็ประมาณนี้ 2 คืบ ต้นที่โตๆ หน่อย ผมก็จะเอามันมาติดยศให้มันนี่ ดูดิ ดูพี่น้อง 4 ปีนะ แล้วฟืนเผาถ่านดีมาก พยุงเนี่ย ฮะ พวกไม้เนื้อแข็งอะ เผาถ่านเนี่ยดีมากพี่น้อง ฮะ วันเวลาล่วงไปล่วงไปพี่น้อง เวลาไม่เคยหยุด ต้นไม้ก็เติบโตไม่หยุดพี่น้อง แชมป์ของผมก็คือกะพี้เขาควายใช่ปะ วันนั้นที่วัดดูอะ กะพี้เขาควายพี่น้อง ลำต้นใหญ่ที่สุด ใหญ่สุด สูงสุด นี่ 4 ปีพี่น้อง แตนยังอยู่เลยพี่น้องนี่ อยู่กับต้นกะพี้เขาควายพี่น้อง ก็นี่ตัวศัตรูตัวร้ายของเราเลย มันขับต่อยน่าดูเลย ถ้าเกิดไปกวนนะ แต่เรามาด้วยมิตรภาพพี่น้อง มันก็เลยอยู่เฉยๆ